มาเล่น
ยาวยาวยาวสามยาวตะกี้นี้
เออ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมชาลี ชาลีครับ คุณอยู่ที่นี่หรือไม่ตอบผมมาถ้าใช่ตอบว่า yes ถ้า no ตอบว่า what the fuck อะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน
What the fuck?
วางไว้ก่อน
No. No.
ไอ้ยบอกผมมา
No.
กูวาง
No. ผมบอกว่า no ไงครับ
What?
โอ้โหไม่มีโท
โอ้โห มีสามคนเลย
รศัพท์มาดี
เฮ้ยสองมาเคลื่อนว่ะ
เฮ้ย อย่าตอบว่าเย็นนะเฟ้ย
เย็ดว่ะมึง
เย็ด เย็ด เย็ด
วางได้ป่ะน้องเก้า
What the
เออได้วางเลย
โอ้ยผีมันไม่โผล่หรอก
มันจะโผล่
เอามา
เอ้ยกดออกไปได้
เอาโปเกมอนมา
เมื่อกี้กดออกไปได้โอ้โห
มันจะโผล่ตอนไหนวะเจโล
โอ้ย อยากเล่นนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากเล่นนะ
เล่นอะไร
อยากเล่นชาลี
โอ้เอาชาลีมาเล่นเถอะ
เออน่ะนะ
ฮะไปนึง มาถึงรวมอันนี้ก่อน
แล้วไอ้เกมตะกี้นี้มันคือเกม
ชาลี ที่มันจะมีรีสอร์ทให้อ่ะ นะเพื่อนผมเยอะ
สามคนครับ
ไอพี่แคสอยู่นะเนี่ย
ก็ใช่ไงแคท
วันนี้พี่ลงไป4คลิป อันนี้คลิปที่5
เสียงอะไรวะ
เรื่อง
เมื่อเช้าน้องก้าวลืมกุญแจไว้ที่รถพ่อน้องก้าว
แล้วกุญแจอะไร
เอ็ดเอ๊ะดูหัวกู
กุญแจออกจากบ้านไม่ได้
ตั้งแล้ว
นะ
<laughs> หลอนแล้ว
ไหนอะอะไรกูตั้ง
ผม
ทำไมมันตั้งแล้วอะ
หลอน
หลอน
แค่ที่สอง
มาเรามานั่งกันมา
เออมานั่งกันชุมนุมเลยครับ
การ์ตูนลงมาด้วยการ์ตูนนั่งนู่นเลย
กด
นั่งไหนดีอะ ชาลีพ่อคุณตายหรือยัง ถ้าตายแล้วเย็ด ถ้ายังไม่ตายแปลว่าโน ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลย
เพื่อนน้องก้าวชื่อชาลี
ตายแล้วอ่ะ
คุย
นี่มีต้อง
ไม่ช่วยกูเลย
เอ้ย โอ้
โอ้ท้าพี่ขาดด้วยอีก แม่งตอบว่าเย็ดเหรอ ฮะ
เออตอบว่าเย็ด
เอาใหม่ บ้า เอามา
ไอ้นี่ดู
มันต้องนั่งอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน
ไอ้เจ็บอ่ะ
เฮ้ยเอาหมอนมาดิ3
มาแล้วเว้ย
คนเอาหมอนมาเอาหมอนมาคนละหนึ่งเลย
คนละหนึ่งใช่ไหม
มา
เอาไป
การ์ตูน นั่งด้วยกัน
เอาหมอนไป
นั่งด้วยกัน
เอาหมอนไป
นี่นั่งด้วยกันแบ่งพื้นที่
ไอ้นี่ให้ถ่ายไอ้นี่คืออะไรโอ๊ยเจ็บหู
ให้น้องก้าวนั่งอยู่ตรงกลาง
เออน้องก้าวโชคร้ายสุด
เราต้องนั่งอยู่
เพราะว่าเดินออกไม่ได้ ไอ้นี่ถ้าเป็นบัวกระบือได้
น้องก้าวพูดดิพี่พูดไปแล้ว
ดูนะ
น้องก้าวพูดดิพี่พูดไปแล้ว มาดิ
พูดว่าอะไรดีวะ
มานั่งอะไร
พูดว่าอะไรดีวะ
What the fuck อะไรก็ได้พูดไปเลย
พูดว่า
ขัง
พูดเหมือนเดิมเลย
แล้วพี่พูดก่อนไหมล่ะ
ได้ ให้การ์ตูนพูดก่อนปะ
ไอ้แบบ
กดค้างให้หน่อยชาลีเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ดูน้องก้าวดิ
ถ้าใช่ให้ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ให้ตอบ no
ชาลีมั่งเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เฮ้ยมันยังไม่ตอบอ่ะ
อ่ะ
ชาลีเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายให้ไปเยสถ้าเป็นผู้หญิงให้ไปโน
หมุนไม่หมุนเลย
เฮ้ยเอาคำตอบเดิมดิพี่เจโร
ต้องใกล้ๆดิเจโรต้องใกล้ๆ
ต้องเอาคำตอบเดิมดิ
มา ชาลีคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายให้ไปเยส ไอ้เหี้ยการ์ตูน Come on boy Come on boy เฮ้ยอย่าบังดิ ไหนบอกจะเล่นไง ป๊อตป๊อตอ้าวเป็นผู้ชายเหรอการ์ตูน
แล้วบอกชาลีเป็นเกย์ใช่หรือไม่
ไอ้การ์ตูนพูดนะ ได้ได้อ่ะการ์ตูนพูด
กดให้หน่อยกดให้หน่อย
การ์ตูน กด
ชาลีเป็นเกย์ใช่หรือไม่ถ้าใช่ไป yes ถ้าไม่ใช่ไป no ไปเลยวะ
มัน
มันไปเย็ด มันไปเย็ด
มันเย็ดว่ะ
เป็นเกย์ใช่ไหม
มา
ชาลีเรียนเก่ง
ไอเกย์ ขอโทษครับ
โอ้โห
อุ้ย เข็มแล้วมันหมุนเร็วขึ้นวะ
ปิดไว้เลย
เข็มวะ
เดี๋ยวชาลีก็มาหา
อ้าว ขอโทษครับชาลี
ชาลีออกมา ชาลีคือผีเหรอ
เพื่อนน้องเก้าชื่อชาลี
เจโลชาลีคือผีเหรอ
อยู่ห้อง 2/7
เออใช่ ชาลีคือผี
ผีไงที่ตาย ผีนี่น่ากลัวปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อนน้องเก้าชื่อ
แต่ถ้าถามไปถามมามันอาจจะโผล่มาก็ได้นะ เอาจริงๆ ไอ้เหี้ย โอ้ยโฆษณามา โฆษณามา
โคตรเยี่ยม
ตัวดีเลยอีโฆษณา
มันก็ <laughs> ขอจบคลิปไปแค่นี้ละ หลอนที่เปกเลย บ๊ายบาย